สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ คลิปที่สองอ่าเป็นคลิปที่สองถือว่าเป็นคลิปแรกแล้วกันนะครับ ในช่องจัดการหน้างานเรื่องเครื่องเสียงนะครับอ่ะวันนี้ผมจะมาเอ่อแชร์ประสบการณ์การเอ่อ mix เสียงในการซ้อม mix เสียงที่บ้านนะครับ หรือว่าซ้อมแบบ มัลติแทร็ก ที่เราไปทำงานอัดเสียงหน้างานมาแล้ว แล้วเราก็กลับมา edit หรือว่าซ้อมที่บ้านนะครับ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ อันนี้จะเป็นมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ก็จะมีหลายยี่ห้อนะครับ แต่ในใน อี พี นี้จะเป็น Midas เอ็ม สามสอง อาร์ นะครับ ที่เราจะต่อเข้าระบบนะครับ เพื่อที่จะ mix เสียงนะครับอ่ามีมิกเซอร์นะครับ แล้วก็มีลำโพงนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงเทอร์โบนะครับลำโพงเทอร์โบนะครับ รุ่น รุ่นโอ้รุ่นรุ่นรุ่นอะไรไม่มั่นใจนะครับ อ่ะมี mix มีลำโพงเทอร์โบ แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ โน้ตบุ๊กนี้เอาไว้เปิด playback นะครับโน้ตบุ๊ก แล้วก็มีโปรแกรมที่ใช้ในการที่จะอ่าตัวอย่างให้ดูนะก็จะเป็นโปรแกรมของ Reaper นะครับ Reaper คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ Test Light เนี่ย แล้วก็ Cubase ก็ใช้ได้นะครับ หรือก็ Pro Tools ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าในตัวนี้เราจะเป็น Reaper นะครับ Reaper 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 โอ้ไม่โฟกัสเลย อ่ะเปิดโปรแกรม Reaper มานะครับเอ้ยยังไม่เปิดเพราะว่าเราต้องต่อระบบก่อนนะครับ มันจะได้เจอกัน โอเค แล้วก็ สายนี้เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ที่ต่อมาจาก ต่อมาจาก mix นะครับ ต่อมาจาก mix หลัง mix หลัง mix ตรงนี้นะครับ จะมี จะมีรู mix อยู่นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น ยู เอส บี นะครับ หลัง mix นะครับ ต่อมาจาก mix มา เอ็ม สามสอง นะครับ มาจาก mix ปุ๊บ แล้วก็มาต่อเข้าที่หลังโน้ตบุ๊กเรานะครับ ทีนี้เพื่อให้ mix Midas ตัวนั้นนะครับ เจอกับโน้ตบุ๊กหรือว่าให้โน้ตบุ๊กเจอกับ Midas เอ็ม สามสอง อาร์ นะครับ เราต้องไปโหลดเอ่อเขาเรียกว่าโหลด ได driver นะครับ โหลด driver ของ Midas ตัวนี้มาเข้าเครื่องที่คอมที่โน้ตบุ๊กนะครับ วิธีขั้นตอนการโหลด driver นี่มีมีวิธีการโหลดอยู่นะครับ สามารถไปหาได้บน YouTube ช่องอื่นๆ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ต้องไปโหลด driver มาก่อนนะครับ ถ้างั้นโน้ตบุ๊กตัวนี้มันจะไม่เจอนะครับ ถ้าใครมี mix Soundcraft ก็ไปโหลด driver ของ Soundcraft มา ถ้าใครมี mix เอ่อ Behringer ก็ต้องไปโหลดของ Behringer มานะครับ อ่าประมาณนั้นนะครับ ต้องไปโหลด driver มานะครับ เพื่อให้คอมมันเจอ หลังจากที่เราเสียบ อ่า ยู เอส บี จากท้าย mix Midas มาแล้วนะครับ มาเข้าที่โน้ตบุ๊กนะครับ อ่า ต่อไป อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์เก็บเก็บเสียงนะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์เก็บเสียง เอ่อจริงๆแล้วโน้ตบุ๊กเราสามารถเก็บไฟล์เสียงได้นะครับ เวลาเราไปบันทึกหน้างานมาแต่ละงาน แต่ด้วยความที่ว่าโน้ตบุ๊กเราเอาไว้ทำนู่นทำนี่นะครับ ถ้าเราไปอัดเสียงแล้วก็บันทึกไว้ที่โน้ตบุ๊กเลยเนี่ยโน้ตบุ๊กเราก็จะเอ่อทำงานช้านะครับ แนะนำให้ซื้อที่เก็บไฟล์นะครับ เก็บไฟล์ต่างหากนะครับ และวันนี้ผมก็มีไฟล์อยู่ในตัวนี้แล้วนะครับอ่ะเราก็จะเสียบเข้าไปที่โน้ตบุ๊กนะครับอ่าไปด้วยกันยาวๆช้าๆนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนท่านไหนใน YouTube นะครับ ที่มีคำถามอะไรก็สอบถามได้นะครับ สังเกตดูตอนนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมาส์ที่ผมใช้ในการเมาส์เมาส์คอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็นที่เสียบของ mix อันนี้จะเป็น ยู เอส บี Drive เป็นไฟล์เสียงนะครับ multitrack ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นที่เสียบปลั๊กไฟของโน้ตบุ๊กนะครับ อ่ะ ตอนนี้ถือว่าครบแล้วนะครับ ครบแล้วด้านหลังมีแค่นี้นะครับ ทีนี้ปุ๊บแล้วก็เปิด mix เลยนะครับ เปิด mix เลยนะครับ เปิด mix ปุ๊บ เปิด mix พอเปิด mix ปุ๊บเนี่ย ตอนเนี้ยไดเนี่ย เปิด mix แล้วนะครับ ตอนนี้คอมพิวเตอร์มันก็จะเจอแล้ว มันก็จะเจอ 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 เอ่อ เอ่อ ซอฟต์แวร์ของ ซอฟต์แวร์ของ เอ่อ ของ Midas เอ็ม สามสอง แล้วนะครับ มา พอเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาคลิกตรงโปรแกรม Reaper นะครับ มันไม่โฟกัส ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับ Reaper Reaper มีตัวอะไรบ้างเนี่ย Reaper นี่เป็นโปรแกรมบันทึกเสียง Multitrack นะครับ สามารถบันทึกเสียง แล้วก็ไฟล์ของ Reaper เป็นไฟล์ที่เล็กมากๆนะครับ ไม่ไม่เปลืองความจำโน้ตบุ๊กนะครับ อ่ะผมสะกดให้ฟังก็ได้นะครับ Reaper นะตัวนี้เนี่ย มีตัวสะกดมีตัว R E A P E R นะครับ อ่านว่า Reaper นะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ อ่ะเรา double click เปิดมาเลยนะครับ double click เปิดมาเลยนะครับ อย่างผมเนี่ย ผม save ไว้ตรงที่ Reaper ละ ไฟล์ล่าสุดที่ผมไปไปไปงานล่าสุดมาผมบันทึกแล้วก็ double click เลยผม save ไว้แล้ว อ่ะเปิดหน้าจอมาปุ๊บ อ่ะไอพวกนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เป็นการอัปโหลดเฟิร์มแวร์อะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องอัพเราไม่ต้องซื้ออะไรนะครับ อันนี้เหมือนกับเป็นพวกให้เรา มันอัปเบอร์อัพอัปเดตแล้วให้เราซื้อ เราก็ไม่ต้องไม่สนใจอะไรแล้วกดออกนะครับ กดออก อ่ะออกละ อ่ะตัวนี้เป็นไฟล์เสียงนะครับ multitrack นะครับ multitrack เป็นไฟล์เสียงนะครับ ก็จะมีเสียงกระเดื่อง เสียง snare เสียง overhead tom กีตาร์เบสอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้มีประมาณสิบ สิบสี่ track นะครับสิบสี่ track อ่ะเราเปิดมาแล้วพร้อมแล้ว ทีนี้เราก็มาบอกให้ mix เรา รับเสียงให้ mix เรารับรับเสียงจาก มาบอกให้ mix เรารับเสียงจากโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าเราไม่บอก mix ปุ๊บ mix มันก็จะทำงานรับเสียงจากตูดมันตรงนี้นะครับ input ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็มาที่ routing นะครับ routing ของมาแล้ว เอ็ม สามสองกดมาที่ routing ปุ๊บ นี่นั่นนะเปลี่ยนเป็นหน้านี้นะครับ เปลี่ยนเป็นหน้านี้นะครับ ก็มาหมุนที่ตุ่มนี้ไอ้ drop นี้นะครับ drop นี้ drop นี้ drop นี้ หมุนมาที่ตัวอึ๊บอ่ะไอ้ตรงนี้เนี่ย มันจะรับเสียงจาก mix หรือว่าไลน์ที่เราเสียบตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเอ่อ input สิบหก channel นะครับ ของ Midas เอ็ม สามสอง อาร์ นะครับ แต่ทีนี้เราต้องมาเปลี่ยนให้เป็นตัวนี้ตัวตัวนี้นะครับปุ๊บ แล้วกดเข้าไป อ่า ตอนนี้เราเอาไมค์มาเสียบตรงนี้เนี่ย มันจะไม่ดังแล้ว เราไมค์มาเสียบตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยมันจะไม่ดังละข้างหลัง mix เรามันจะไม่ดังละ เพราะตอนเนี้ยเสียงที่มันรับตอนเนี้ย มันรับจากโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ นี่ เราตั้งตั้งตั้งต้องตั้งค่าแบบนี้นะครับ นี่เราตั้งค่าตรงนี้เนี่ย มันจะรับเสียงจาก ขอโทษทีนะโทรศัพท์เครื่องนี้มันโฟกัสลำบากมาก เห็นไหมว่าการ์ดหนึ่งถึงแปดการ์ดเก้าถึงสิบหกการ์ดสิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่อะไรเงี้ย อ่ะตอนนี้มันพร้อมรับจาก device รับจากโปรแกรมตรงนี้มาที่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็แล้วก็ต่อ mix ตัวนี้มาที่ลำโพงนี้แล้ว ตอนนี้เครื่องพร้อมที่จะ เครื่องพร้อมที่จะ อันนี้แล้วนะครับ พร้อมที่จะ ทำให้เรา sound check หรือว่าซ้อมได้แล้วนะครับ นี่คือ การต่อระบบ เพื่อที่จะ ฝึกซ้อมที่บ้านนะครับ ซ้อม cut low cut อี คิว pan ซ้าย pan ขวาอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือ อุปกรณ์ที่มีที่ใช้แล้วก็ขั้นตอนการต่อก็มีประมาณนี้ นะครับ อ่าสำหรับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่มีคำถามอะไรยังไงในส่วนของ ตรงนี้ก็สามารถถาม คอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับ ข้อมูลอาจจะ ไม่แน่นมากนะครับ แต่ก็สอบถามได้นะครับ อะไรประมาณนี้อ่ะทีนี้ ก่อนที่เราจะ อ่า mix เสียง ก่อนที่เราจะ mix เสียงนะครับ หรือว่าจะฝึก mix เนี่ย แนะนำนะครับ ให้เราล้างบอร์ด ล้าง mix ของเราก่อนนะครับ ให้อยู่ที่ ค่าเริ่มต้นนะครับ มันจะเป็นการฝึกที่ดีนะครับ อันนี้อ่ะสำหรับ Mix Midas เอ็ม สามสิบสอง อาร์ นะครับ วิธีล้างบอร์ด ก็มาที่ Setup นะครับ Setup แล้วก็กดซ้ายขวาตรงนี้นะครับเนี่ยซ้ายขวาตรงนี้ นี่เพื่อเลื่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ ไอ้ global ตรงนี้ โอ้โห มันกล้องผมต้องกราบขออภัยจริง ๆ นะครับ ต้อง โอ้ สุดยอดมาก อ่าเลื่อนมาแรกนี้แล้วกันนะครับ เลื่อนมาโก ไอ้ global นี้ถ้าใครใช้ Mix Midas เอ็ม สามสิบสอง อาร์ นะครับ ก็จะ อันนี้ตามที่ผมเล่าพูดมาก็จะนึกภาพออกนะครับ อ่าถ้าเราลองกดปุ่มนี้นะครับ นี่นี่ปุ่มนี้ มันจะเลื่อนไป นี่ นี่ ให้เราเลื่อนมาที่ global นะครับ อ่า global ตรงนี้ ขอโทษจริงๆกราบขอไปจริงๆ โอ้ผมดูแบบนี้ผมก็ หงุดหงิดแทนคนดูเลยเนี่ย ต้องไปใกล้เปล่า เหมือนจะเจอแต่ไม่เจอนะครับ ต้องกราบขอไปจริงๆ ไม่เจอ อ่า ก็คือล้าง mix ก่อนนะครับ มาที่ global ตรงนี้นะครับ global แล้วก็สังเกตดูตรงนี้เนี่ยสีสีเหลืองตรงนี้เขาเขียนว่า console นะครับ ไอ้ตัวนี้คือหน้าข้างบนนี่คือ reset เราจะ reset อะไร reset console reset show data reset library แล้วก็ล่าสุดสุดท้ายคือ factory ก็คือล้างทั้งหมดนะครับ คืนค่าโรงงานนะครับ แต่ตอนนี้ เราจะล้างหน้าบอร์ดเราก็คือตรงนี้ controller console ขอโทษ console นะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้ กดตรงนี้เลย มันก็จะล้างหมด สังเกตดูนะครับ เวลาล้างปุ๊บมันอันนี้มันจะ อันนี้มันจะโดนล้างหมดนะครับหนึ่งสอง มันถามเราก่อนโทษทีครับ มันถามเราก่อน โทรศัพท์ผมเป็นไงนะครับ ดูแล้วน่ารำคาญไหมครับ ให้เรา กดตัวนี้เพื่อที่จะมันถามว่า เรา ล้างจริงไหมอะไรเงี้ยนะครับ จะล้างจริงใช่ไหมอะไรเงี้ยอีกอ่ะกดตรงนี้นะครับ แล้วมันจะล้างเลยหนึ่งสอง อ่านี่มันล้างกลับคืนค่าของบอร์ดเปล่าๆแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็มาหน้า routing เรานี่ routing มันก็โดนล้างไปด้วยเช่นกันนี่ routing มันล้างปุ๊บ เราจะเปิดจากคอมใช่ไหมครับ มาที่ mix ตัวนี้แล้วก็ หมุนหมุนตรงนี้หมุนฝั่งขวาเปิด แล้วก็กดเข้าลงไป นี่ โอเค มันจะกลายแบบนี้ แล้วก็พร้อมที่จะเปิด เปิดจากคอม มาออกที่ mix แล้วอ่ะเรากด play เลยนะครับ กด play เลย อ่ะไฟขึ้นแล้ว นี่มันส่งมาแล้วนะครับ มันส่งมาแล้วนะครับ มันส่งมาแล้วมัน play แล้ว มาดูที่ mix นี่ mix ก็มาแล้วนะครับ กดสองหน้าพร้อมกันปุ๊บ นี่ตอนนี้ สัญญาณเสียงมาแล้วนะครับ สัญญาณเสียงมาแล้วนะ โอเค เปิดลำโพงก่อนนะครับ เปิดลำโพงก่อนนะ เปิดลำโพงก่อนนะครับ ขอโทษขอโทษ ไปด้วยกันแบบช้าๆแบบนี้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ลำโพงติดแล้ว เอา master master ของ พี เอ ขึ้นนะครับ ที่ศูนย์ ดี บี อ่า เราเช็คดูว่าสัญญาณแต่ละอันเนี่ยคืออะไรบ้าง เอาขึ้นดูซิ อ่า เป็นเสียงออร์แกน เป็นเสียงพิณเอ้ย เป็นเสียง เป็นเสียง คีย์บอร์ดนี่แหละนะครับ อ่า แล้วก็มาหัด pan ดู mute ก่อนอันนึง pan pan ขวา อ่า อ่า แล้วก็มาใช้ในนี้ ลองได้ครับ เปิด แล้วก็ pan นี่ นี่เป็นการฝึกซ้อมนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ ต้องการฝึกซ้อมที่บ้าน อ่า มาใช้แนวนี้ดู น่าจะเป็นกระเดื่องนะครับ อ่า เป็นกระเดื่องนะครับ อ่า เป็นกระเดื่อง ทุกครั้งที่เรา ดันขึ้นนะครับ ก็พยายามดู ค่าตรง วี ยู นะครับ ดูค่า วี ยู ตลอดนะครับ ประมาณนั้น
อย่ามัวกล้าเธอ เราเคยรักกัน ว่า อดีตข้าเคยรักกันปัจจุบันรักมากกว่า อยากเวลา เย็นนะ
โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการต่อระบบ เพื่อที่จะเปิดเสียง มัลติแทร็ก ที่เราบันทึกมาจากหน้างานนะครับ จากโปรแกรม Reaper นะครับ มาเข้าที่ Mix แล้วก็ ซ้อม อ่า ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอ อี พี แรกแล้วกันนะครับ สำหรับ อ่าหน้างาน จัดการ เรื่องเครื่องเสียง นะผมผมยังจำไม่ได้เพราะผมผมเพิ่งสร้างช่องนี้มานะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีคำถามอะไรในส่วนของการ ต่อระบบตรงนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับมีอะไรก็แชร์ประสบการณ์นะครับเพราะว่าเรื่องเครื่องเสียง ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับมีแต่ดีกับไม่ดีนะครับก็แชร์แชร์กันนะครับ เอ่อใครที่มีข้อมูลดีๆก็สามารถแชร์ได้นะครับใครที่ มีอะไรที่จะแนะนำก็แนะนำกันได้นะครับสำหรับช่อง YouTube ช่องนี้ผมเพิ่งสร้างมานะซึ่งเพิ่งสร้างมาเพิ่งสร้างวันนี้เลยนะครับก็จะ ผมก็จะ มาแชร์ในการทำงาน หน้างานของผมแล้วก็ หลังจากทำงานมาก็จะทำนู่นทำนี่ในส่วนของเครื่องเสียง นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องเครื่องเสียงนะครับเพราะว่าเรื่องเครื่องเสียงเนี่ย มัน ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับมีมีแต่เข้าใจแล้วก็เอาไปใช้หน้างาน ให้มันออกมาดีนะครับ ก็ ประมาณนี้นะใครที่มีความรู้ ในส่วนอื่นๆก็สามารถแชร์ความรู้ได้นะครับ อ่าในช่องนี้ผมก็จะมีอะไรมีความรู้เรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั้งแต่เรื่องเบสิกจนถึงเรื่องที่ เอ่อเขาเรียกว่าแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มใหญ่ๆนะครับก็จะมีความรู้อะไรก็จะมาแชร์กันนะครับแต่ส่วนมากผมก็จะแนะนำเรื่อง basic นะครับไม่ได้ อ่าอะไรแบบยากๆมากนะครับเพราะว่าผมจะเอาความที่ว่าสมัยก่อนที่เรา อยากจะรู้เรื่องอะไรเนี่ยตอนที่เราเล่นเครื่องเสียงแรกๆเนี่ยอยากสำหรับผมเองผมอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ย ผมก็จะเอาสิ่งที่ผมอยากจะรู้ในวันนั้นน่ะ มาแชร์ใน YouTube ช่องนี้นะครับก็ประมาณนี้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยแล้วกันนะครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมีอะไร อัปเดตยังไงก็จะลงให้ได้ ติดตามเรื่อยๆนะครับสำหรับพี่น้อง ที่หัดเล่นหรือว่าชื่นชอบในการ ทำเครื่องเสียงนะครับโอเค อี พี นี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม โอเคสวัสดีครับขอบคุณครับ